แล้วก่อนนี้ก็ขอสวัสดีครับ พวกที่ชื่นชมบอนนาทั้งหลายและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม ขอขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่ให้ กำลังใจกดติดตามกัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่ผมจะมา อัปเกรดใบล่าสุดของมณีห่อทอง แต่ว่าเมื่อคืนนี้ ฝนถล่มมา เสียหายเลยครับ ดูชัดๆเลย ถล่มมา ใบขาดหมดครับ สวนหลังบ้านนะครับ อันนี้สวนสวนหลังบ้านที่จัดไปเป็นสวนเล็กๆ สำหรับไปนั่งเล่นครับผม ครับ เดี๋ยวพาไปดูมณีห่อทองนะครับ นี่ครับมณีห่อทอง สูงเกือบสองเมตรแล้วนะครับ ต้นแม่พันธุ์สูงเกือบสองเมตรแล้วนี่ใบล่าสุดครับ ใบใหญ่นะครับ ใบน่าจะเกือบเกือบสองฟุตแล้วครับ กล้องโฟกัสไม่เอ่ย นี่ครับมณีห่อทอง ด่างครึ่งใบกว่าๆเลยครับ สวยๆเลย ใช้ดูใบที่เสียหายนะครับ ก่อนอื่นดูข้างหลังใบก่อนครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัส ดูลำต้นครับ นี่ออกไหลมา ไหลนึงแล้วนะครับ ออกไปไหลมาแล้วครับนี่ แต่ก่อนนั้นก็แค่ต้นลูกๆไปนี่ปลายไหล ล่าสุดครับ น้องเขาแทงปลายไหลมาแล้ว ขาวเผือกเลยนะครับ ขาวเผือกเลย ด่างให้เห็นเลย ลำต้นครับ นี่ครับ ดูใบที่เสียหายครับเมื่อคืนนี้ครับ ฝนกระหน่ำลงมา เละเลย นี่ครับใบเสียหาย ฝนกระหน่ำมาเละเลย นี่ใบล่านี่ใบล่าสุดครับ ใหญ่มาก มณีห่อทองนะครับมณีห่อทอง ที่ให้ลูกๆไปสองสามชุดแล้วครับ นี่ก็ลูกของมณีห่อทองนะครับ ที่ลงคลิปไป นี่ครับ ลูกๆเขาครับ นี่ก็ลูกๆเขาอีกกันครับ ด่างทุกต้นเลยนะครับแต่เมื่อคืนนี้ ฝนก็นำมาเละ เละหมดเลย ฝนก็นำมาเละหมด นี่ครับดูชัดๆเลยครับ มณีห่อทองนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ดูชัดๆอีกครั้งครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับ มณีห่อทองครับผม ท่านใดที่รออยู่นะครับมณีห่อทอง มีแบ่งปันนะครับมีแบ่งปันอขอบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหรือเพื่อนๆสมาชิกที่กดให้กำลังใจนะครับว่า บอร์ดนาที่ผมลงไป คลิปพวกลูกมณีห่อทองลูกของมณีบุรพา ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจ กดดูกดดูที่ช่องนะครับกดดูรายละเอียดที่ช่องได้เลยครับผม จะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับจะมีช่องทางการติดต่อให้เลยมีเบอร์โทรช่องทางการติดต่อให้ โทรมาคุยครับผมโทรมาคุย เพราะว่า บางครั้งเนี่ยผมอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหรืออะไรปุ๊บเนี่ย ต้องขอโทษทีนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาว่างจริงๆแต่ก็อยากจะตอบทุกคอมทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่า เวลาผมมันมันมันน้อยครับผม ครับ ท่านใดสนใจครับกดดู รายละเอียดของช่องได้เลยนะครับ มีเบอร์โทรช่องทางการติดต่อให้หมดครับ วันนี้ก็อัปเกรดมณีห่อทองแค่นี้นะครับครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ